กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวย2 Facebook วันกลมอารมณ์ดีรหัส290ครั้งที่48วันที่19กุมภาพันธ์2568 วันที่19กุมภาพันธ์2568เป็นครั้งที่48ที่ข้าพเจ้าชยาดาสมจิตวลีขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชาอริยบูชาแด่คูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอคัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเพอ บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตราคัชันตุเทวตาสัตรธรรมมังมุนิราชา,าสุนันตุสักขโมกกะทางสาเคกาเมจารูเปคีริขะรัตตเถจะตะลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมตะลุวะค่ะ วานาคาหาเนเทเคหะวัตถุมหิเตเตภูมมาจายันตุเทวาชาราทระวิสาเมยักขะคันทัพนาคาติทันตาสันทิเกยังมูนิวลาวัจนางสาทวมีสุนันตุธรรมมสวนลการโรอายยมพันทมมนาาาาันตาธรรมมสวนลการโรอายยมพันทันตาธรรมมสวนลกาโรอยยมพันทันตา บทที่สองบทบูชาพรัตนาตายอิมีนาสกาเลนะพุทธังอภิปูชายามะอิมีนาสกาเลนะธรรมังอภิปูชายามะอิมีนาสกาเลนะสังฆังอภิปูชายามะ บทที่สามบทกลาบพระรัตนาใจยอรหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุธทธังพระวันตังอภิวาเทมีสวา่าฆาโตพระวตาธมูธรรมนมมัมมัซ่ามีสุปฏิปันนุงพระวตวสา้าวะกัสังโคสังขังนะมามิม บทที่สี่บทสวดนามากาสิทธิคาถานโมุตสรภคาวโตอวรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมุตสรภคาวโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมุตสาภคาวโตอวรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่หบทสวดแต่สารนาคมปาฉะพุทธังสารณังขฉามิทำมังสารณังขฉามิสังฆังสารณังขฉามิทุติยามปีพุทธังสารณังขฉามิทุติยามปีทำมังสารณังขฉามิทุติยามปีสังฆังสารณังขฉามิตติยามปีพุทธังสารณังขฉามิตติยามปีพุทธังสารณังขฉามีตติยามปีสังฆังสารณังขฉามิ บทที่หบทสวดสัจจกริยาคาถาน pus, doors, ัตถิเมสารังอัญญพุทโธเมสารังวรังเอเตนะสัจวัเชนะโสที่มีหุนตูสัพพทานัตถิเมสารังอัญญธรรมโมเมสารังวรังเอเตนะสัจวัเชนะโสที่มีหุนตูสัพพทานัตถิเมสารังอัญญสังโฆเมสารังวรังเอเตนะสัจวัเชนะโสที่มีหุนตูสัพพทา บทที่เจ็ดบทส่วนมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสม,มยังภะควาสักเกสุวิหารติกาปิระวัตตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัตถิงปัญจามาเตหิพิขุสิ สะเตหิสัเพเพหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกะทาตุหิทเทว,วตาเยปุเยนะสันนิปฏิตาหุติปะควันตังทัสสานายะภิขุสังคัญจาอัตขุจะตุนนังสุทธาวาสะกายิกานาังเทวะนางเทวาทนางอัตะทะหูสิ อะยังโขพระควาสักเกสุวิหารติกัปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจามาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวาอรหันเตหิทัศหิจาโลกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันติปิตาหุนติพระขวันตังทัสสะนายะภิกขุสังคันจายานูนะมายมปิเยนะพระควาเตนุป,ปะสังกะมือยามะอุป,ปะสังกะมิต ตวะภควะโตสันติเกปัจเจก,กะคาถาพาเสยยามาติอัทขคตาเทวตาเสยยาทาปินามะละภาวาปุนิโสสัมมาชิตังวาพาหังปะสาเลยยปะ สาลิตังวาพาหัางสัมมิเชยะเอวะเมวะสุธาวาเสสุเทเวสุอันตะละหิวาพระขาวะโตปุระโตปาตุระ,ะหังสุอัทคตตาเทวตาอาลพระขวันตังอะพี วาเทตวาอากะมันตังอัทังสุเอกะมันตังทิตาโขอเอกาเทวตาภคะวะโตสันติเกอิกมังคาทางอภาสิมหาสัม,มโยปะวะนัสมิงเทวะกายาสามะขาตาอาขาตามหะอิมังธรรมะสัมยังทักขิ ตาเยวะอปิราชิตาสังคันติอัทโขปะอปะราเทวตาพระขวะโตสันติเกอีมังคาทางอภา,าสิตตลาละภิกขโวสภามาทหังสุจิตตังเอจิตตังอัตโตนอุชุกะมกะมัะมงสุสารทีวะเนตานิคะเหตตาวาอินทะลิยานิฮักขันติปัติตาติ อาคโคอัปาปราเทวตาพระขะวโตสันติเกอิมังคาท้งอภาสิเชตราวาขี่ลังเชตราวาปาลีทังอิทธาขี่ลังโอหัจ่ะเมชามเตจะลันติจุทาวิสะ สุทาวิมะลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอ,อัปะลาเทวตาภคะวะโตสันติเกอิมังคาทางอภา,าสิเยเกจิพุทธังสารังคาตาเสนาเตคิคมิสันติอัปปะอาปายะภูมิง ปะหายะมานุษสังหิเทหังเทวะกายาปะลิปูเลสันตีติอัโขภะคะวาพิขูอามันเตสิเยพุยเยนะพิขเวทสัสสุโลกะทาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาหูติตะถาคตังทสัสสนายะพิขูสังคัญจะเยปิเตพิขเวอเหสุงอะตี ตะมัฏฐานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภะควันตานางเอตปะาปะละมาเยวะเทวาตาเพวตาสันนิปติตาอะเหสูงเสยยะทาปีไมห่างเอตะละหิเยปีเตพิกขเวพาวิสันติอานาคะ ตมัทฐานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปีพระควันตานางเอตะปะละมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติเสยยะทาปิไมหังเอตาะ,ะหิอาจิกิสามิพิคเวเตเทวกายานางนามานิ กิตติสามิพิกขเวเทวกายานา,นามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานา,นามานิตังสุนาถาาธุกังมาณสิกาโลถาภาสิภาศิสามีติเอวันพันเตติขูเตพิขูอามันพิขูภพระขะโตปัจจโสสุงพระวาเอตตทะโอจา สีโลกะมนุษย์กัสสามิยัตถาภุมมาตาทัสสิตาเยสิตาขีริคภะลัลงปะหิต,ตะตาภะมาหิตาปุกถูสีหวาสันลีนาโลมะ โลมหังสาพิสัมพุทโนโอทาตะมะนาสาสุทธาวิปสัสสนะมานาวิราพิญโยปัญจสเตยตวะวะเนกะปิลาวัตเวตโตอามันตหิสตาสาวเกศาสเนระเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานาตาภิกขุเตจะอาตปะมะักรุงสุตวาพุทธ,ธาสาศาสนาเตสัมปาตุละหุงยานางอะมะ นุษสานางทัสสานางอุเปเก,เกสะตามัตถขุงสหัสสังอัทสัตตลิงสัตตังเอเกสหัสสานางอมานุษาานะมัตสูงอเปเกนันตะมัตถขุงที่สาสภาว พูตาอาหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมมาตะโตอามันตะหิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทว,วากายาพิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิจจายิสามิขีราหิอนุปุสาภุอนุปุพภโสสัตตะสหัสสาวะยะขาภุมมากะปิระวัตถวะอธิมันโต อิทิมันโตสุติมันโตวันนะวันโตยัสสีโนโมทามานาพิกามุพิกุนางสามิติมวานางชาติหัสาเหมาัวตายขานานัานตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนะวันโตยัสสีโน โมทามานาพิกามุงพิกูนางสามิติงวะนางสาตาคีลาติสหัสสายขานานันตะวันิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตยะสัจิโนโมทามานาพิกามุงพิกูนางสามิติงวะนางอิเจเตโสระสาสหัสสายขาลานันตะวันนิโนอิทิมันโตุติมันโตวันนวันโตยะสัจีโนโมทามานาพิกามุงพิกูนางสามิติงวะนาง เวสามิตาปัจจสัตยายัขาน,าน,านันตะวันนิโนโอที่มันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตยักษ์สีโนโมทามานาพิกามุงพิกขูนางสาม,มิติงว่านางกุมพีโรราชาคาฮิโกเวปุรัสสานิสเวสานางพินโยนางสตาสหัสสังยักขานันตปะลิยักขานางเปลืานานานปรริลรริลูป,ปาสั ภุมพิโรราชาคาฮิโกโสภาคาสมิติงว่านางปุริมาจ่าที่สังราชาทัตตาลัถปัสสาสติคันทพพานางอธิปติมหาราชายักษศิโสปุตตาปิตาภาหะโหอิทานามามหาภลัยที่มันโตสุติมันโตวันณวันโตยักษศิโนโมโทามานาพิกามุมพิกูนางสมิติงว่านางทัตกินจ่าที่สังราชาวิรุณโหตปัสสาสติคุณธรรมพานางอธิ ป,ปิมหาราชาจักสัสสีโสพุทธปิตัสสะพหะโวยิทานามามหาภารา อิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยักัสีโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสามิติงว่านางปัจจิมัจจาที่สั่งราชาวิรูปขุปัสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสษัสิโสปัตตุปตาปิตัสสะพะหะโวอิทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสัสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสามิติงว่านางอุตตะลัญจ่าที่สั่งราชากุเวโรตปัสปะส สติยขานาังอธิปติมหาราชายาสัสสศีโสพุทต,ตาปิทัสสะพระหูอิทาลามาม,ามหภาภลายทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสสศิโนโมทามาภาิกามูภิกขูนางเสมิติงว่านางปุริมาทิสังทตัตตัลโถท,ทิกิเนนะวิรุณหกโกปจ,จิเมนะวิรูปโขกุเวโรุตตาัางทิสังจัตตารลเตมหาราชาสมันตาจัตตุโลทิสา ทัตทันละมานาอัตทังสูงวะเนกะปิละวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสัทามายากุเวนทุเวเวินทุวิภูจาวิภูโตสหจันทนูกามะเสโถจากินุมันทุนิมันทุจะาผานาโทโอปะโอกะมันโนจะาเทวาสูโตจะามาตะ ลิจิตะเสโนจักันทัพโพนาโรราชานาโรราชาชาโนสโพ ภูปัญจกสิโขเจวะติมพพรูสุริยะวัชสาเอเตจันเนจะราชาโนคันทัพพาสหาราชุพิโมทมานาพิกามุพิขูนังสมิติงวะนังอัฐาคูนาภาษานาคาวเวสาราสาหาตันฉกากัมภะ รัตะตะลาอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทัตตะลัตถาจาอาคูนาคายาสัตสีโนโเอระวันโนมหานาโคโสภาคะาจามิติงว่านางเยนเยนาคะราเชสหาสาหะรันติทิพาทิชาปักกิวิสุทธาจักขูเวหายาสาเตวะนะมัชชาปตตาจิตตะาสุปันนาอิติสเตสะ นามังอภยันตธานาคาราชานะ มาสีสุปันนโตเขมะมากาสีพุทธโธสันหาหิวาจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปันนาสาระนะมะกังสูพุทธังชิตาวาชิรหัตถนสะสมุทังอสุราสิตาพาตโลวาสาวาเสเ,เตอิทิมันโตยสัสสิโนกาละกัญญามหาพิสมาอะสุราทานะเวสา เวปะจิตติสูจิตติจาปหาราโทนามูจีสหสุตันจาภพาริปุตตานางังสัพเพเวโรจานามกาณสันหนายหิตวะพระลิงเสนงังราหูพันธะมุป,ปาขม,มุงสามะาโยธานิพันธันเตพิขูนงังสามิติงวานางัง อาโปจัตเทวาปัทภีจะาเตโชวาโยตัทาคามุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสสาหะาเมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายาสะสัตสีโนทัศเตทัศธากายาสัพเพนา,านันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาว,วันโตยสะสัตสีโนโมทามานาภิกามุง ขูนางสมิติวานางเวทูจะเทวาสหานิจอาอสมาจะทุเวยะมาทัสสจันทัส,สูปานัส จันทสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยะสูปะนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรคิตากขัดตานิปุรคิตตวาอาคูมันทาวะาราหากาวาสุนังวาสโวเศโถสักโกปาคะปุลินทโททเททสเตทศทากายาสเพนานันตะวนนิโน อิติมันโตสุติมันโตวันนะวันโตยศส,สัสสโนโมทามานาพิกามุงพิกขูนางสามิตติงวะนางอาถาคูสาหะภูเทวาชะละมามขิสีขาลิวะอะลิตกาจาโลชาจะอุม,มาปุกพะนิพาสีโนวารุนาสาหะธรรมมาจะอจุจจุตตาจ่าอะเนชากาสุเลย,ยะลุจิลาอาคูอาคู วาสะวะเนสิโนทัศเตเตทศธากายาสปีนานันแต่วันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสะสัีโนโมทามานาพิกามุพิกขูนางสามิติงว่านาง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตตมาขิดถาปถูสิกาอาคูอาคูาคมโนปถูสิกาอาถาคูหะระยทเทว,วาเยจากโลหิตตวาสิโนโปะละคา,ามาหาปาละคา,าอาคูทเทว,วาักสัตสีโนทัเสตเตทัศธา,ากายาสัพเพนาน,าน,านันตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยาสัตสีโนโมทามานาพิงการมุงพิขูนางสาวมิติงว่านาง สุก,กาครุมหาอรุณาอาคูวเวคะนาสาสหาโอทาตไครหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสาธามตาหาลักชามิสกาจยายัสสิโนทนายังอาทา ปะชุนโนโยทิสาอะพิวัสติทัเสเตเตทัสธากายาสัพเพนานันตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสามิติงว่านางเขมิยาตุสิตายามากตรกาจะ ยสัสสีโนสัมพิตกากรามาเศรษาโชตินามาจะอาสวานิมมานาละลติโนอาคูอาถาคูปะละนิมมิตาทาเสตทัสทากายาสัพเพนานาันต์วันนิโนยทิมันโตชุติมันโต,ว,นตว,วันนาวันโตยสัสสีโนโมทามานาภิกามุพิกขูนางสาม,มิติิว่านาง สัตถเตเทเว,วนิกายาสัพเพนานันตวันนิโนนามาวะเยนะอาคันฉุงเยจันเนสัติสาสาหะปะวุฒธะธาชาติมะขีลงังโอขาตินนะมะนาสวังทักเคขคทักเขคโมคาตารังนาคังจันทังวะเออะสิตาติตังสุพัมมาปะละ มัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหาหะสันนางกุม,มาโลติสโจสจะโสปาคาสมิติงว่านังสหัสสะพมะโลกานังมหาพัมมาพิติทัติอุปปาป,ปนโนสุติมันโตพิสามหากายโยยสัสสิโสคัสเศรษอิสาลาอาคูปัญจกะวะสาวติโนเตสัญจะม,มัตะโตอาคา ป้าหาลิตโต ปะิวาลิโตเตจ่าสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพหมเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถาคันหัตถาพันทถาราเกนะพันธามัตถุโวสะมันตาปุริวาเลธามาโวมุจิทาโกจินางอิติตัถามหาเสโนกันหาเสนังอะเปเสสะยปานินาตะละ มาหักจะสารังกัตะวานะเพระวงังยะถาปาวุสโกเมโคทะนะยันโตสาวิชุกโกตาถาโสกุปัจจุทาวัติสังกุโทอาส่ยังวเสตันจาะสัพังอภิญญายะวะวะกิตาวานะจักขุมากะโต,าตาอะ มันตายสัตธาสาวเกเเสาสเสนระเตมาละเสนาภิกันตาเตวิชานาถาพิกาวโวเตจะอตัตตาปะมักคุลุงสุตตวาพุทธาสาสาสานาวีตะลาเคหิปักกามุงเนสังโรมันปีอิชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยายียติตายาสสิโน <c oughs> <c oughs> <c oughs> โมทันติสาหะพูเตหิสาวะกาเตชันเนตุสูตากิ